จะคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดได้อย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
หลักการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็คือปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับข้อมูลของกิจกรรม คูณด้วยค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็คูณด้วยค่าศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ โดยที่หน่วยของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะเป็นหน่วยเป็นตัน หรือกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ ในส่วนของข้อมูลกิจกรรมเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งข้อมูลจริงจากการตรวจวัด ข้อมูลทางสถิติจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือข้อมูลจากการคาดการณ์โดยใช้แบบจำลองก็ได้นะคะ หรือการหาสัดส่วนของข้อมูลในระดับประเทศสำหรับค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่า emission factor นะคะ ก็จะมีระดับการประเมินอยู่ สาม ระดับค่ะ ก็คือในระดับ tier หนึ่งก็จะเป็นค่าแนะนำจากคู่มือนะคะ ส่วนในระดับ tier สองเนี่ยจะเป็นค่าเฉพาะของประเทศ แล้วก็ในระดับ tier สามจะเป็นค่าเฉพาะของประเทศที่อาจจะเป็นการจำแนกรายโรงงาน รายกิจกรรม รายเทคโนโลยีนะคะ ส่วนค่าศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน หรือว่า global warming potential นั้นนะคะ หรือที่เรียกว่า จี ดับเบิลยู พี ก็จะอ้างอิงตามรายงานการวิเคราะห์ครั้งที่ ห้า ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์จะเท่ากับ หนึ่ง มีเทนเท่ากับ ยี่สิบแปด ไนตรัสเท่ากับ สองร้อยหกสิบห้า ยกตัวอย่างการคำนวณนะคะ ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงาน ในส่วนของการใช้ไฟฟ้า หรือว่าการใช้แก๊สหุงต้มในที่พักอาศัยนะคะ เราก็จะคิดคำนวณจากปริมาณการใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะคะ แล้วก็ปริมาณการใช้แก๊สหุงต้ม ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ คูณกับค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของแต่ละชนิด ก็จะได้เป็นปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของแต่ละกิจกรรมเลยค่ะ